คนราศีเมถุนตั้งจิตเลยค่ะ ไม้ลอยจากฟ้าเลยนะคะงานเยอะงานเด่นงานดีนะคะงานที่ทำไว้นะคะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีหรืออยากจะบอกว่า ในเดือนนี้อาจจะมีงานในเดือนธันวาคมนะอาจจะมีงานที่ดีๆหรืองานที่เด่นๆให้คุณเข้ามาได้จับต้องบ้างนะคะถ้าเป็นธุรกิจการค้าก็อาจจะมีงาน ธุรกิจดีๆเข้ามานะคะหรือมีลูกค้าดีๆเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะหรือถ้าเป็นงานประจำนะคะต้องบอกว่างานของคุณโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะนั้นคนราศีเมถุนนะคะเรื่องของการงานดีมากค่ะมาดูในเรื่องของการเงินค่ะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะเห็นไหมคะเดอะซันค่ะแปลว่าในเดือนธันวาคมนี้คนราศีเมถุนนะคะไม่มีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินเลยนะคะไม่ว่าจะคิดสิ่งใดจะทำสิ่งใดนะคะเรียกว่าประสบความสำเร็จชื่นมื่นมากๆนะคะร่าเริงเบิกบานอยู่บนหลังม้าเลยนะคะเรียกว่าทำอะไรก็แล้วแต่คาดหวังเรื่องการเงินในเดือนธันวาคมนี้คนราศีเมถุนประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจค่ะนะคะมาดูในเรื่องของความรักค่ะอะไรอะไรนะคะก็ต้องบอกว่าทำไมในเดือนธันวาคมนี้ความรักของเราไม่เป็นดั่งที่ใจเราต้องการเสียนี่กระไรนะคะแอบนั่งเฉาอยู่บนใต้ต้นไม้นะคะสิ่งที่หวังไม่ได้สิ่งที่ได้ไม่ได้หวังนะคะก็ไม่เป็นไรแค่เดือนธันวาคมนี้นะคะอาจจะมีบ้างที่ความรักไม่เป็นดั่งใจที่เราต้องการไม่สมประสงค์ดั่งที่ใจเราต้องการนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพค่ะหลากหลายช่องทางที่เข้ามานะคะ ดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ สิ่งแวดล้อมปัจจัยแวดล้อมสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปนะคะมันเป็นตัวกระทบกับสุขภาพของเราหมดเลยหลายๆช่องทางนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคนราศี เมถุนนะคะก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ มันมีผลกระทบเนาะบางทีเรา อาจจะจากเรื่องของหลายๆอย่างเช่นสภาพปัจจัยภายนอกสภาพภูมิอากาศนะความคิดความเครียดอะไรต่างๆนะคะแต่ถือว่าไม่ได้เลวร้ายใดๆนะคะก็จะผ่านไปได้ดีค่ะถ้ารักษาก็หายนะคะอ่ะมาดูในเรื่องของ โชคลาภ สี่ไม้ค่ะนึกถึงอารมณ์ตัดริบบิ้นนะคนราศีเมถุนนะนึกถึงอารมณ์ตัดริบบิ้นนะแปลว่ามีความสุขใช่ไหมแปลว่าในเดือนธันวาคมเนี้ยนะคะ เสี่ยงโชคนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีโชคนะคะ ได้นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนราศีเมถุนสี่ไม้ของพวงมาลัยนี่นะต้องบอกได้เลยว่านะคะแล้วตัวของคุณเองนะคะก็ถือช่อดอกไม้อยู่หน้าปราสาทด้วยนะคะเหมือนกับส่งสัญญาณว่าฉันมีความสุขเสียเหลือเกินนะคะแปลว่า มีโอกาสนะคะ แต่อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าโชคลาภเนี่ยจะมาจากการเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะบางทีอาจจะมาจากถ้าสีไม้แบบนี้นะคะ อาจจะมาจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะนำโชคนำลาภมาให้หรือคนในครอบครัวนำสิ่งดีๆมาให้ทำให้เรามีความสุขนะคะเราก็ถือว่าเป็นโชคลาภเหมือนกันนะคะก็บอกแล้วว่าไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเดียว คนในครอบครัวอาจจะนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะค่ะก็คนราศีเมถุนค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพียงแค่ความรักไม่ได้ดั่งใจเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่ได้ไม่ได้หวังสิ่งที่หวังไม่ได้เพราะนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรนะคะ เราจะได้ ไม่ผิดหวังนะคะก็ทำใจนิ่งๆเหมือนกับนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะทำใจนิ่งๆนะคะค่ะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ